แซ่บบ่แซ่บบ่
อืมอืม
ดีใจบ่
เจ้ากะว่าไผเด้อ
อิหยัง
อะ
บายโอ้มาหาแต่สอนแกเป็นเอง
เจ้าขี่รถตุ๊นั่นเลยหรือบ่
โอ้ เออขี่รถตู้ตัวนั้นน่ะ จะเอามาต่อวะฮะ โอ้บ่ได้บอกพ่อคำ <laughs> ต่อเป็นเสยแล้วต่อให้แม่เบิ่งอีกเบิ่งไอ้ต่อจังไหนเอาต่อเบิ่งชุมนี่อืมโอ้เนาะอืมหาแต่บอกมันเฮ้ยมันก็ต่อเป็นเฮ้ย
วันนี้ก็เอาตัวตู้แม่บ้านมาต่อตัวนี้
อืมตัวนี้อิหยังนี่ ตัวนี้อิหยังนี่ซอบ่
อืมซอ
ซอใส่ตะกาศมันอยู่ใส่ตะกาศมัน
อีดาบเคยเห็นอีดาบ
ใส่อีดาบ
นี่เด้
นี่อีดาบ
บ่
อืมใส่ละตัวซอ
เด้ ตัวซอก็อยู่นี่เด้
เฮ้ยบ่เห็นอืม
อืมหั่นแหละอือหั่นแหละ
เบิ่ง
โอ้ตัวนี้เด้อสะ
ตัวนี้จักอิหยังพี่คันจอง
แม่นบ่
อืมคันจอง
ใส่เออ <laughs> เออเนาะขันจองเนาะ <laughs> ตัวนี้อิหยังตัวนี้เหือ
อืมนะหั่นแหละ
อย่าให้มันเสียเด้อห้ามให้มันเสียเพราะอัน
เอาต้นไม้มาใส่ตัวนี้
ใจต้นไม้ใส่โอ้นี่บ่โอ้
เสื้อเอาไว้กับไผ่บะเอาไว้กับนี่ก็แล้วกันนะ
อืมเป็นเป็นเนาะ
ป้าเอาไว้นี่
ใช้ป่า
ของกะละโบ
ใช้ป่าใช้โตมันใช้หัวมัน
มันแม่เอาไปเล่นของเล็กหน่อยเซ้ย
จัก
ของเล็กหน่อยไปโรงเรียน
จักหัวมัน อยู่กับไผ่บะ
ย่าแล้วเอาไปแล้วบัดนี้เราก็เอามา
ก็แบบ
แหน่บ่เห็นหัวมันสั่นหัวอีหลาบเด้ซะนี่อีหลาบหมาลายอยู่ไสหมาลายโอ้เจ้าก็เล่นเป็นเนาะโอ้บ่หาแต่สอนน้องตัดมายามมื้อแลงฝนตกแรงแรง
รถนั่งฟังเสร็จ
ทั้งลมทั้งฝน
รถนี้
โอ้มันหัว บ่ได้เอาคุมาใส่ วันนี้ เอ้า เงียบเลย ฝนนั่นแหละ เปียกเบิด พาเขามา เฮ็ดกินแน่ ต้มสุกี้ กินแลง กับลูกสาว ต้มใส่หมูพี่น้อง หมูตั้งแต่มื้อคั่วหัวมันพู้นแหละ คลิปตัวคั่วหัวก็ติดเหลืองนะพี่น้อง ได้ปิดไปละ <laughs> มันติด มันแบบว่ามันแดงหั้นนะ มันแบบ เป็นแบบขาสัตว์บ่ มันเห็นจะจะลาย ติดเหลืองซะ โอ้ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง อืม
ไงล่ะคะ ใส่ชุดอันนี้สวยไหมคะ เป็นไงหล่อไหมเท่ไหมคะ
อ๋อ สบายดีเลยติสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอยอยากเฮ็ดแนวนี้นะบ่อยาก สบายดีปะลูก อยากสวัสดีค่ะนะ
เออเอา
อยากเอาเตหนึ่ง
เออเออเอา
สวัสดีค่ะชุดนี้สวยไหมคะ
อ๋อ
หล่อเท่ไหมคะสวยงามเอามาเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้
อ้าว อืม ตายละ อ๋อ
นี่ แสนอร่อย
นี่คืออะไรบอกป้าลุงสิ
นี่คืออะไรนะ ไม่รู้จะพังอะไร
นี่คือซุกี้ไง
ซุกี้กะตักมาดิ
นี่
คือซุกี้งั้นเหรอ
ใช่นี่
นี่เอาได้ได้ตัวหน่อยนะ
อืม
กุ้งโยข่อยไหน
อะไรหรอ
<laughs> กุ้งโยข่อยไหน <laughs>
อืม
นี่แน่ ไม่ต้องมาบังกล้องหรอก
นี่ของสายป่าน นี่เดี๋ยวเอาบ่วงให้
นี่เสร็จแล้วก็ไปกินข้าวนะ
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ตัดเออ ตัดมามือใหม่เนาะ อ่า ฝนกระตกเมื่อวานนี้ฮอดมื้อนี้อีกแล้ว นี่
อ่ะ
นี่ให้
ข่อยบอกว่าบ่ใส่ซีน
เออบัดนั้นตักออกให้แม่ก็ได้
อืม
นี่อาหาร โอ้ยกลางคืนก็มีไว้
อร่อยเสร็จซื้อ
ไหนให้ป้าลุงเบิง นี่กับข้าวแลงมื้อที่สอง
เดี๋ยวฉันซีมหน่อยนะ
ช่วงนี้ก็
ซีมหน่อยนะ
บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป
ซีมหน่อย
มาอยู่เรือนก็ บ่ค่อยมีแนวถ่ายเนาะพี่น้อง
จะเป็นรสชาติยังไงดี นี่ไง
นี่พี่น้อง แกงหน่อไม้แม่น้ำขิงมาเด่นน้ำบางเพชรนี่เนาะ
ทุกคน ดูฉันนะ
ทอดปลาเค็ม
ทุกคน
ใส่
นี่แน่
เป่าแน่
นี่ อืม
โอ้ อืม อร่อยไหม
อร่อย
อืมแมงวัน กลางคืนก็มี ตัวนี้กับข้าวอีแม่ ออกไปเตียงผู้ติ ถือไปเตียงผู้ แซ่บบ่แม่เฮ็ดให้ แซ่บบ่
อร่อยค่ะแม่
ไหนขอบคุณหน่อยสิ
ขอบคุณ
โอ้ยบ่
โอ้
โอ้เอ้ย
เฮ็ดสุกี้ เว้าแต่ไทย เดี๋ยวแม่ก็สิตักไปกินคือกันพี่น้อง
ใจของคนเบิดเท่านี้บ่
อืม
ใช้จักไปกิน
ไผสิจัก
บักหลายมา
บ่แม่นบักน้อยๆบ่
แม่นสมบ่
ไผจะสิกินแม่นสิมีไผกินบ่น่า
บ้านบ่ได้กินบ่ บ่
น้อยๆ ตัดมายามเช้าพี่น้อง ถ้าก็ตื่นไปนอนเนาะ ถ่ายคลิปบ่รอดจอดแตดพี่น้องเอ้ย เบิ่งฝน ตกเบิดคืนนะคะพี่น้อง ตั้งแต่มาแต่ อันน่ะอุบลเนาะ ฝนตก เลียนมื้อ ริน แล้วก็บ่เห็นแดดพี่น้อง น้ำสิท่วมอีกบ่จัก ตายแล้ว นาก็ใกล้สิได้ดำแล้วเนาะ อ่า น้ำสิมาท่วมอีกบ่จักพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าเนาะ เราก็สินึ่งข้าว ตีห้าครึ่งพี่น้องอยู่บ้าน ปกติคันตื่นแต่เช้าก็ตีสี่ ตีสี่ครึ่งจั่งซี้ก็พอดี คันตื่นตีห้าครึ่งสวยแล้วแหละ ตื่นสวย เบิ่งฝนค่ะ ดินจั่งซี้เบิดคืนพี่น้อง มุมมุมน้ำสิท่วมอยู่แถวนี้ บ่มุมเด้อพี่น้องเอ้ย อืม